ข้างนอกนะคะคุณผู้ชมสามารถโทรกลับมาที่ call center ของเราแล้วบอกว่าเนี่ยพี่ไปเจอนะคะตัว Super Face Lift กับ Eye Smooth เนี่ยจับคู่กัน
เอามาคืนเราเลย
ถูกกว่าของเราโทรมาเลยเราคืนเงินให้ดังนั้นวันนี้ซื้อไปใช้เพื่อรับผลที่หน้าของคุณจะไม่ดูแก่กว่าวัยคุณที่อยากไม่แก่ไม่อยากจะแก่เนี่ยก็รีบใช้เลยเพราะว่ามันจะช่วยหยุดยั้งความแก่ไว้ตรงนี้สตาร์ฟหน้าคุณไว้เลยโทรมาได้ที่
อืม ใช่แล้ว
True Select ตอนนี้เลยค่ะ
เวชสำอางอันดับหนึ่งจากประเทศออสเตรเลีย ผ่านการพิสูจน์จากผู้ใช้ทั่วโลกกว่า ห้าสิบ ประเทศ ใช้แล้วได้ผลจริง ร่วมพิสูจน์ความมหัศจรรย์ของผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในตอนนี้จาก Skin Doctor
คุณผู้ชมคะ นี่คือรายการสดนะคะ ถ้าใครไม่อยากแก่ฟังทางนี้เลยค่ะ ใช้เลยกับ Super Face Lift นะคะ ครีมสูตรพิเศษเพื่อผิวกระชับและเต่งตึงโดยไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมจาก The Skin Doctor แบรนด์เวชสำอางอันดับหนึ่งจากออสเตรเลีย แล้ววันนี้ค่ะโทรมาตอนนี้รับฟรีเลยกับ Eye Smooth อันโด่งดัง ปกติเนี่ย สองพันสามร้อย บาท แต่วันนี้ True Select ที่เดียวให้ไปเลยฟรี
วันนี้ Super Face Lift นะคะเป็นครีมสูตรพิเศษเพื่อยกกระชับผิวให้ดูเต่งตึงลดเลือนริ้วรอยอย่างเห็นผลเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์เท่านั้น มูลค่าทั้งหมดของกระปุกนี้คือ สามพันสองร้อยหกสิบ บาทค่ะ
คุณผู้ชมคะโทรมาเถอะโทรมาตอนนี้คุณผู้ชมรับฟรีไปเลยกับ Eye Smooth ลดเลือนริ้วรอยบริเวณรอบดวงตา มูลค่า สองพันสามร้อย บาท นี่คือรายการสดแถมเฉพาะตอนนี้เท่านั้นค่ะ
เอาเป็นว่าใครที่ไม่อยากพลาดวันนี้คุณจ่ายราคาครีมหนึ่งกระปุกแต่คุณได้ตัว Eye Smooth ไปด้วย เราก็เลยจัดเซตมาได้แค่หนึ่งร้อยชุดเท่านั้นและตอนนี้เหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยชุดแล้วใครที่ไม่อยากพลาดของดีๆเวชสำอางชื่อดังจาก Skin Doctor จากออสเตรเลียเนี่ยคุณผ่อนไปเลยก็ได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่ เดือนเดือนละ แปดร้อยสิบห้า บาทนี่คือเงื่อนไขที่ True Select หามาดีที่สุดให้ลูกค้าของเราในเดือนเกิดของเราเพราะฉะนั้นรายการสดจึงขายเฉพาะตอนนี้รายการปกติเราไม่มี on air ใครคิดออกแล้วว่าอยากใช้โทรมาเลยไม่ต้องลังเลไม่ต้องโลเลโทรมาที่ True Select ได้เลยค่ะ
ไหม ไหมก็ซื้อเซตนี้ ใช้อะไรนะที่พี่ดม ฮะ ดูเซตนี้พี่ดม มันจะเขามา
ใครที่กำลังมีปัญหานะคะในเรื่องของริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นนะคะ อายุเยอะขึ้นทุกทีกังวลใจวันนี้ค่ะ จบปัญหาได้ในหนึ่งเดียวนะคะ แบรนด์เวชสำอางอันดับหนึ่งนะคะ จากออสเตรเลีย Skin Doctor ค่ะ กับ Super Facelift คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ด้วยเทคโนโลยีลิขสิทธิ์เฉพาะนะคะ จะซึมลึกลงสู่ผิวนะคะ เพื่อเติมความยืดหยุ่น สร้างคอลลาเจนอีลาสติน เพราะฉะนั้นค่ะ มีผลยืนยันมาแล้วถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ว่าผู้ใช้ทุกคนนะคะ มีริ้วรอยที่ตื้นขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบริเวณหน้าผากหรือว่าร่องแก้ม เพราะฉะนั้นใครไม่อยากแก่ Super Facelift ช่วยได้ค่ะ
โปรโมชั่นที่สั่งซื้อได้เฉพาะในโชว์ สินค้าจำนวนจำกัดเพียง หนึ่งร้อย ชุดเท่านั้น เวชสำอางอันดับหนึ่งจากประเทศออสเตรเลีย ผ่านการพิสูจน์จากผู้ใช้ทั่วโลกกว่า ห้าสิบ ประเทศ ใช้แล้วได้ผลจริง ขอแนะนำ Super Face Lift ครีมสูตรพิเศษเพื่อผิวกระชับเต่งตึง ราคา สามพันสองร้อยหกสิบ บาท โทรสั่งตอนนี้รับ eye cream ลดรอยตีนกา Eye Smooth มูลค่า สองพันสามร้อย บาทฟรีทันที รวมมูลค่า ห้าพันห้าร้อยหกสิบ บาท พิเศษวันนี้ สามพันสองร้อยหกสิบ บาท โปรโมชั่นที่สั่งซื้อได้เฉพาะในโชว์ สินค้าจำนวนจำกัดเพียง หนึ่งร้อย ชุดเท่านั้น รวมพิสูจน์ความมหัศจรรย์ของผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดตอนนี้ Skin Doctor
มาก ช่วยไหม ช่วยไหม ต้องพอช่วย มือไว้ได้อยู่ได้อยู่
มีคนถามเรามาหลังไมค์นะคะ ในสาย
ว่า
call center โปรดิวเซอร์บอกมาสดๆร้อนๆเลยว่าโปรโมชั่นนี้ดีจริงหรือเปล่า
ค่ะ
เราบอกเลยนะคะคุณผู้ชมว่าคุณไปซื้อข้างนอกคุณก็จ่ายราคานี้แหละครีมหนึ่งกระปุก
ใช่แล้ว
สามพันสองร้อยหกสิบ บาท แต่วันนี้คุณผู้ชม
วันนี้วันนี้
ครีมหนึ่งกระปุก สามพันสองร้อยหกสิบ เรามีตัวนี้แถมให้
แทนแท
คุณผู้ชมคิดดูว่ามูลค่า
น
สองพันสามร้อย บาทสำหรับตัว Eye Smooth ตัวนี้ดูแลริ้วรอยรอบรอบดวงตา เรื่องของตีนกาเรื่องของรอยเหี่ยวย่น
ค่ะ
ตาที่หย่อนคล้อยและตัวนี้ดูแลผิวหน้า มันใช้แยกกันมันต้องใช้คนละส่วน อันนี้หน้าอันนี้ตาดูแลตา
ค่ะ เพื่อการดูแลที่ตรงจุดมากขึ้นค่ะ
ใช่แล้วคุณดูสิคะราคาที่คุณจ่ายคือจ่ายแค่ราคาครีมกระปุกเดียว ตาไม่ต้องจ่าย และตัวนี้คือข้างนอกขายแพงมาก ถ้าคุณไปเจอราคานี้จับคู่กันข้างนอก ถูกกว่านี้คุณโทรกลับมาเลย
เอามาคืนเราได้เลยเรารับผิดชอบ
เอามาคืนเราได้เลยใช่แล้วค่ะ เราพร้อมรับผิดชอบเต็มที่แล้วก็คืนเงินให้ด้วย เวลาอีก สิบหก นาทีที่เหลืออยากจะบอกคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งว่าคุณไม่ต้องจ่ายราคาเต็ม คุณผ่อนก็ได
ถ้าใครคิดว่า
้
สามพันสองร้อยหกสิบ
ค่ะ
บาท เอ๊ะ มันก้อนใหญ่ไปหรือเปล่า วันนี้คุณผู้ชมสวยแบบ เรียกว่าสวยแบบผ่อน
ใช่
ผ่อนจ่ายเลย แปดร้อยสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สี่ เดือนคุณผู้ชม เรียกว่าจ่ายเพื่อใบหน้าแล้วก็รอบดวงตาโดยที่ไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมแล้ววันนี้คุณผู้ชมคะได้
ค่ะ อ่า
Super Face Lift ไปมีแค่ตอนนี้เท่านั้นที่คุณผู้ชมจะได้ฟรีไปเลยกับ Eye Smooth
ค่ะ
ดูแลรอบดวงตาให้เข้มข้นเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเรียกว่าถ้าหน้าเด็กแล้วดวงตาแก่คุณก็ยังดูแก่อยู่ดีแต่วันนี้เราให้ดูแลแบบตรงจุดควบคู่กันไปเลยคุณผู้ชม
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ
วันนี้นะคะเราคุยกันตอนแรกบอกว่าวันเวลาผ่านไปคนเราก็หน้าเปลี่ยนไปเยอะ
ใช่แล้วค่ะ คือจริงๆแล้วมิ้งเมื่อ ห้า ปีที่แล้วดูสวยกว่านี้นะคะ
อ่ะเชื่อ
อ่า เพราะอะไรคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ว่าตอนนั้นผิวหน้ายังดูเต่งตึงอยู่แต่
ค่ะ ว้ายน่ากลัวมากอันนี้อะไรคะ
แต่ตอนนี้ ตอนนี้เป็นป้ามิ้งแม่มด
เขาบอกว่าอีกกี่ปีนะอันเนี้ยหน้าแบบเนี้ยประมาณสักยี่สิบปีไหม
เฮ้ยเวลาหน้าเหี่ยวหน้าเหี่ยวแล้วเป็นแบบนี้คือเหมือนแม่มดมากพูดเลย คุณผู้ชมลองดู อยากไม่อยากจะแก่แบบนี้ คือตอนนี้คนในส ตัวหัวเราะมิ้งกันหมดแล้วคุณผู้ชมไม่ได้นะไม่ยอม
น่ากลัวมาก
ต้องเอาเซตนี้ไปใช้คุณผู้ชมมันช่วยจริงๆตอนนี้หน้าอาจจะตึงอย่างนี้แต่ถ้าเกิดมิ้งปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่ยอมดูแลตัวเองพูดเลยนะภรรยาหลายคนนะคะต้องบอกว่าสามีไม่ยอมกลับมาทานข้าวเย็นเพราะไม่ยอมดูแลตัวเองนี่แหละ
โดยที่ไม่ดูแลเลยอืม โอ้โห
พูดเลย
ร้ายแรงนะ
เพราะว่าอะไรเพราะคุณผู้ชมลองดูผิวหน้าของคุณเนี่ยไม่ดูเหี่ยวใช่ไหมมันก็ดูไม่เต่งตึงเหมือนตอนเป็นสาวๆตอนสามีคุณจีบใหม่ๆไง
จริง
อ่ะแล้วก็ริ้วรอยรอบดวงตามันก็แลดูลึกขึ้นดูชัดขึ้นเวลาเวลาเขาไปเจอสาวๆที่สดใสนะเออดูหน้าตาสดใสอยู่เขาก็เลยแบบว่าเฮ้ยทำไมภรรยาฉันแก่จังถ้าคุณสามีดูอยู่ซื้อให้ภรรยาคุณเลย
ค่ะ ค่ะ ก็ได้คุณผู้ชม
จะได้มีเหมือนได้ภรรยาใหม่
สุดยอดไปเลยวันนี้กับไอแล้วก็เรียกว่าเป็นตัว
ถูกต้อง
Super Face Lift แต่ยังไม่พอคุณผู้ชม ผลิตภัณฑ์นี้จ๋าบอกเลยนะว่าเหมาะกับผู้หญิงที่อายุ สามสิบ กว่าขึ้นไปถ้าคุณอายุ
จริง
ยี่สิบ ต้นๆ คุณอาจจะไม่ต้องสนใจ แต่คุณผู้ชมคงงงว่า
ยี่สิบห้าขึ้นดีกว่า
แล้วจ๋าใช้ไหม
อ่ะยี่สิบห้าขึ้นดีกว่า
คือจ๋าใช้จริงๆคุณผู้ชม เพราะว่าทุกวันนี้มลภาวะมันน่ากลัวมันทำร้ายจ๋า
ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นรูปนี้แล้วอยากจะวิ่งเข้าคลินิก คุณผู้ชมดูด้านล่างนะ นี่คือเนื้อนี่ห้อยลงมาเลยนะ คือเรียกว่าอีกประมาณสัก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ถ้าจ๋าไม่ดูแลจ๋าจะหน้าแบบนั้นแต่โชคดี
มีคนแซว มีคนแซวนะ
ใช่แล้วน่ากลัวคุณผู้ชมเห็นไหมพวกริ้วรอยตรงนี้
คุณผู้ชมเอาอย่างนี้ดีกว่า
แล้วก็หน้าผากเนี่ย มันก็จะโดนแรงโน้มถ่วงของโลก
ตรงนี้ ตรงนี้ลงมาด้วยใช่ไหม
ห้อยลงมาอย่างนี้ แต่โชคดีที่ว่าเจอตัวนี้ก่อน คุณผู้ชมเดี๋ยวโชว์ให้ดูแบบเร็วๆ
ตายละ
ด้วยตัว Super Face Lift ช่วยได้ถ้าเราเจอก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้ใครชมอยู่ไม่อยากเป็นแบบจ๋าเมื่อกี้
ใช่ถูกต้องรีบซื้อ
รีบซื้อรีบโทรมาเพราะว่านี่คือรายการสดคุณผู้ชมเนื้อ
เพราะว่านี่คือเนื้อของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเหมือนเป็นเซรั่มเข้มข้นในรูปแบบครีม
อืม โอ้โหตอนแรกมันดูข้นๆนะแต่คือมันไม่ข้นเลยคุณผู้ชมทันทีที่คุณผู้ชมลูบลงไปนะคะ
ค่ะ
ทุกอย่างจะค่อยๆซึมลงสู่ผิว เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Skin Doctor
อ่า
นั่นก็คือตัวแท็กราวิทนั่นเองจะไปฟื้นฟูบำรุงเซลล์ผิวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ในชั้นล่าง ให้มันกลับมามีชีวิตชีวาเต่งตึงนะคะ เหมือนกับสาวๆอีกครั้งหนึ่ง
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของบริเวณร่องแก้มที่คุณยิ้มบ่อยๆหรือว่าหน้าผากที่มันย่นย่นขึ้นไปไม่ต้องกลัว
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครเรียกว่าเปิดมาเจอ TrueSelect โชคดีก่อนคนอื่น เพราะว่าคุณเจอ Super Face Lift ก่อนใคร
อ่ะขอให้ดูกันนิดนึงแล้วกันนะคะภาพ before after เหลืออีกสิบสาม
ให้ดูภาพเลยว่าน่ากลัวยัง ไงค่ะ
นาทีที่เหลือนะคะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเหลือ หกสิบเก้า เซตสุดท้ายแล้วอ่ะ
สุดยอดน่ากลัวมากรีบโทรมานะคุณผู้ชมใครอยากได้
ค่ะ
Eye Smooth รีบโทรมา เพราะว่าถ้าคุณไม่ดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ คุณจะกลายเป็นแบบนี้
ใช่แล้วค่ะคือต้องบอกว่าภาพสามารถฟ้องได้ดีมากนะคะใครที่ใช้แล้วเนี่ยผิวดูเหี่ยวดูย่นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมาดูหลังจากที่ใช้แล้วคุณผู้ชมคะมันต่างกันมากเลยคือตรงนี้มันดูตึงกระชับมากยิ่งขึ้นเมื่อกี้เหมือนหน้าจ๋าเลยอะที่ตรงเนี้ย
แบบนั้นเลย อุ้ยจริงด้วยอ่ะ เนื้อลงมา ค่ะ ใช่มันห้อยลงมาใช่ไหม
ตอนนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่อีกสิบปีข้างหน้าถ้าไม่ดูแลอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้
ร่องร่องมาหมดคุณผู้ชมน่ากลัวมาก
แต่ว่าอันนี้คือผลจากการใช้ตัว Super Face Lift แค่ตัวเดียวนะกระปุกเดียว
ค่ะ
สามพันสองร้อยหกสิบบาทแต่วันนี้ตอนนี้เหลืออีกแค่
ใช่
หกสิบเก้า เซตสุดท้ายที่จะได้ Eye Smooth ไปดูแลรอบดวงตากันด้วย ใครไม่อยากพลาดเวชสำอางชื่อดังจากออสเตรเลียนะคะ ซึ่งราคาแพงมากข้างนอกขอใช้คำว่าแพงเลย
แพงเลย
หลายคนไม่ซื้อใช้แต่วันนี้ถ้าเกิดว่าจ่ายหนึ่งแต่ได้ถึงสองเอาไหม
เอาค่ะ รีบโทรมาเป็นเจ้าของเลยคุณผู้ชมใครไม่อยากหน้าแก่นะคะ เอา Super Face Lift ไปใช้ ใครไม่อยากตาตาตกตาเหี่ยวซื้อเลย Eye Smooth วันนี้
โทรมา ถูกต้อง ใช้และเห็นผลจริง คุณผู้ชมต้องลองเองโทรมาได้เลยค่ะ วันนี้ราคาดีมากๆค่ะ
เวชสำอางอันดับหนึ่งจากประเทศออสเตรเลีย ผ่านการพิสูจน์จากผู้ใช้ทั่วโลกกว่า ห้าสิบ ประเทศ ใช้แล้วได้ผลจริง ร่วมพิสูจน์ความมหัศจรรย์ของผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในตอนนี้จาก Skin Doctor
คุณผู้ชมคะเรียกว่าเป็นของมาใหม่เลยนะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะ TrueSelect เท่านั้นกับ Super Face Lift ค่ะ ดูแลรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าของคุณให้กลับมาเด็กแล้วก็เต่งตึงโดยไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมอีกครั้งนึงเลย แต่ถ้าคุณโทรมาตอนนี้นะคะ รับฟรีไปเลยกับ iSmooth มูลค่า สองพันสามร้อย บาท ดูแลริ้วรอยเรื่องตีนกาดีเยี่ยมนะคะคุณผู้ชมข้างนอกไม่มีราคานี้ สามพันสองร้อยหกสิบ บาทที่นี่ที่เดียวค่ะ
วันนี้คุณเหมือนจ่ายแค่ครีมกระปุกหนึ่งนะคะ ในการลดเลือนริ้วรอยยกกระชับผิวของคุณให้ดูเต่งตึงอีกครั้งหนึ่งแค่ สามพันสองร้อยหกสิบ บาท แต่ของพิเศษมันอยู่ตรงนี้
เอาไปเลยค่ะ ฟรีๆกับ iSmooth ดูแลตีนกานั่นเองคุณผู้ชมใครไม่อยากดวงตาดูแก่โทรมาก่อนเลย เพราะว่าเราให้ไปเลยแบบฟรีๆมูลค่าถึง สองพันสามร้อย บาทค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้จับคู่กันขนาดนี้ สามพันสองร้อยหกสิบ บาท ถ้าคุณไปเจอข้างนอกที่จับคู่กันและราคาที่ถูกกว่า คุณโทรมาที่ TrueSelect และคืนเลย ขอคืนของเลยเราคืนเงินให้ แต่ถ้าคุณไม่เจอ ต้องบอกเลยว่าเซตนี้เป็นเซตที่จำนวนจำกัดมากๆ ขายแค่ช่วงเวลานี้ ในเวลาปกติไม่มีนะคะ เพราะว่าเราได้ของมาน้อยจริงๆ
จริงค่ะ แล้วโปรโมชั่นเราก็พิเศษที่สุดนะคะ
ค่ะ
สามพันสองร้อยหกสิบ บาท สามารถผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สี่ เดือน ผ่อนจ่ายความสวยกันไปเลยคุณผู้ชมตกเฉลี่ยเดือนหนึ่ง แปดร้อยสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ
Eye Smooth เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ดูแลรอบดวงตาได้อย่างเห็นผลนะคะ ด้วยการบรรจุสารสำคัญอย่าง Matrixyl แล้วก็ Cisapride ลงไปในตัว Micro Encapsulation นะคะ เพื่อไม่ให้สารสำคัญนั้นนะคะ เสื่อมสลายก่อนจะถึงดวงตาของคุณค่ะ และเมื่อทาลงไปแล้วใครที่มีปัญหาเรื่องของริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอบดวงตา หรือแม้แต่ร่องลึกๆที่เราเรียกว่าตีนกาบริเวณหางตานั่นเองจะแลดูลดเลือนลงนะคะคุณผู้ชมถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน แปด สัปดาห์ จะสังเกตได้เลยว่าผิวหน้านะคะ แล้วก็รอบดวงตานะคะ จะดูตึงกระชับมากยิ่งขึ้น และคุณก็จะสามารถมั่นใจในตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
โปรโมชั่นที่สั่งซื้อได้เฉพาะในโชว์ สินค้าจำนวนจำกัดเพียง หนึ่งร้อย ชุดเท่านั้น เวชสำอางอันดับหนึ่งจากประเทศออสเตรเลีย ผ่านการพิสูจน์จากผู้ใช้ทั่วโลกกว่า ห้าสิบ ประเทศ ใช้แล้วได้ผลจริง ขอแนะนำ Super Face Lift ครีมสูตรพิเศษเพื่อผิวกระชับเต่งตึง ราคา สามพันสองร้อยหกสิบ บาท โทรสั่งตอนนี้รับ eye cream ลดรอยตีนกา Eye Smooth มูลค่า สองพันสามร้อย บาทฟรีทันที รวมมูลค่า ห้าพันห้าร้อยหกสิบ บาท พิเศษวันนี้ สามพันสองร้อยหกสิบ บาท โปรโมชั่นที่สั่งซื้อได้เฉพาะในโชว์ สินค้าจำนวนจำกัดเพียง หนึ่งร้อย ชุดเท่านั้น รวมพิสูจน์ความมหัศจรรย์ของผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดตอนนี้ Skin Doctor
ไม่เป็นไรพี่ตัดเก็บไว้
ได้ค่ะไม่เป็นไรไม่ต้องแล้วแค่นั้นแหละพี่กินเดี๋ยวหนูไป
คุณผู้ชมคะยา
กลับ
ยาจริงมาแล้วน่ากลัวมาก ถ้าเราสองคนไม่ยอมดูแลตัวเองอีกสักประมาณ สิบ ปีหรือ สิบห้า ปีข้างหน้า เราจะเป็นแบบเมื่อสักครู่ แต่เผอิญว่าโชคดีที่ตอนนี้เป็นรายการสด เราเจอกับ Super Face Lift และ Eye Smooth ก่อน
ใช่แล้วค่ะตัวนี้นะคะจะช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะสำหรับใครที่มีริ้วรอยแล้ว แล้วก็ใบหน้าเริ่มหย่อนคล้อยนะคะและตัวนี้เป็นรอบดวงตาที่โด่งดังมากๆนะคะ
ค่ะ อืม
ในการดูแลเรื่องว่าลดรอยตีนกาได้ดีจริงๆนะคะสองตัวนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ราคาของครีมเนี่ย สามพันสองร้อยหกสิบ บาท ส่วนตัวนี้นะคะ สองพันสามร้อย
ค่ะ
บาท แต่ว่าเราหยิบมาแถมเท่ากับว่าคุณจ่ายแค่ราคาครีมหนึ่งกระปุก แต่ว่าได้ตัว Eye แถมไปด้วย ซึ่งวันนี้ไม่อยากให้พลาดอันใดอันหนึ่ง เพราะว่ามันดีทั้งคู่ในการลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ยกกระชับผิวหน้า ซึ่งอย่างที่เราบอกไปว่าตอนนี้เราตั้งต้นที่ หนึ่งร้อย เซตเหลือแค่ ยี่สิบสอง
นั่นไงว่าแล้วอาจจะไม่ทันคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าทำไมถึงจะเหลือแค่
เซตแล้ว ค่ะ
ยี่สิบสอง เซตทำไมจำนวนเซตถึงลดลงเร็วเหลือเกิน เพราะว่านี่คือรายการสดๆ
เฉพาะตอนนี้
เฉพาะตอนนี้เท่านั้นที่คุณสามารถโทรมาได้รายการปกติ
ค่ะ
on air มาไม่มีนะ
ไม่มีขาย ไม่มีขายค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ Eye Smooth ด้วยคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากหน้าเด็กดวงตาดูเด็ก ต้องโทรมาตอนนี้เพราะว่าให้ Eye Smooth ฟรี และใครที่กำลังเรียกว่ากำลังคิดอยู่ว่า สามพันสองร้อยหกสิบบาท
ผ่อนไปเลย
เอาไม่เอา คุณผู้ชมจ่ายราคานี้ก็ได้ แปดร้อยสิบห้า บาท ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สี่ เดือน
ใช่แล้วค่ะ
ง่ายๆคุณผู้ชม ถ้าใครไม่อยากแก่เริ่มเลยตั้งแต่ตอนนี้
เพราะว่าเอาจริงๆนะ คือถ้าไปถามคนที่เขาหาตัวอายอะตัวที่ดูแลรอบดวงตา
ค่ะ อืม
มันจะมีไม่คิดไม่แค่ไม่กี่แบรนด์ที่มันดังๆแล้วรู้กันในหมู่ของผู้หญิง
ใช่แล้ว
หรือว่าคนที่ดูแลตัวเองเนี่ยว่าตัวอายของ Skin Doctor ไม่แพ้แบรนด์อื่นนะคะตัวนี้
ดังที่สุดเลยนะ ไอเอ่อไอของด็อกเตอร์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะไม่แพ้แบรนด์อื่นนะ แล้วก็ต้องบอกว่าคนที่ใช้เนี่ย แล้วก็เห็นผลมีเยอะมากๆ แต่วันนี้หยิบมาแถม สองพันสามร้อย บาทของแถมแพงจังเลย ซึ่งต้องบอกว่าราคานี้คุณผู้ชมคะ ถ้าไปเจอข้างนอกที่จับคู่กัน และถูกกว่านี้คุณโทรกลับมาได้เลย
ค่ะ
เพราะว่านี่คือการนำเข้าของเอ่อบริษัท
มารีซับมารีค่ะ
มารีซัพพลายเออร์นะคะ ซึ่ง